สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปฟังข่าวสารที่เกิดขึ้นในเวียดนามนะครับข่าวสารนี้เกี่ยวข้องกับเรายังไงนะครับเกี่ยวข้องกับเราเพราะว่ามีศิลปินคนหนึ่งที่แฟนๆไทยชื่นชอบอยู่หลายคนมากนะครับก็คือเจ้าของเพลงดังจาก TikTok ดีเดนดีดีแล้วก็ที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับบอกว่าในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนนะฮะนี่คือเพลงของเขาหนุ่มกวงฮุงมัตเตอร์ดีนะครับก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะครับก็มียอดวิวประมาณ1ล้านกว่าวิวนะครับซึ่งเขาว่ากันว่ายอดวิว1ล้านเนี่ยนะครับเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่นะครับทำไมถึงพูดแบบนั้นราชาของ วงการ V-pop เวียดนามเพิ่งปล่อยเพลงออกมานะครับนั่นคือซวนตุง MTP ผู้มีคนติดตาม9ล้านคนเนี่ยนะครับปล่อยออกมาเพียงแค่3วันได้ยอดวิวไปที่26ล้านวิวก็มีสื่อของเวียดนามนะครับพูดถึงในส่วนของกวงฮุงมัตเตอร์ดีนะครับก่อนหน้านั้นว่าเขาเป็นคนที่โด่งดังเหมือนกันแต่โด่งดังในประเทศไทยแล้วก็แถบอาเซียนแต่ทำไมในเวียดนามเนี่ยถึงมีผู้ติดตามแล้วก็ผู้ฟังเพลงเขาน้อยนะครับซึ่งเขาก็ได้เอา reaction ของคนไทยเนี่ยนะฮะไปลงในเพจนะให้ดูกันว่า reaction มีพูดถึงกวงฮุงยังไงบ้างนะครับก็ตั้งคำถามไปที่แฟนๆเวียดนามว่าทำไมพอเป็นเวียดนามเนี่ยถึงไม่ค่อยสนใจในเพลงของเขาคือถ้าเปรียบแบบเป็นศิลปินไทยนะก็จะอยู่ประมาณว่าคนติดตามหลักแสนแล้วก็เวลาคนมาฟังเพลงเนี่ยก็จะ 2-3 แสนอย่างมากก็ล้าน2ล้าน3ล้านประมาณนี้นะครับกวงฮุงก็จะเป็นประมาณแต่เขาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแฟนๆแถบอาเซียนไม่ว่าจะเป็นไทยลาวกัมพูชาอินโดนะครับเข้าไปฟังเพลงเขาสังเกตได้จากคอมเมนต์นะฮะซึ่งแฟนๆเวียดนามเขาบอกว่าเหตุผลเพราะว่าเขาเพิ่งปรากฏตัวได้ไม่นานเขาเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักมากขึ้นอย่างช้าๆและเงียบๆดนตรีของเขามีบุคลิกในตัวที่อ่อนโยนมากบางคนก็บอกว่าน่าเสียดายที่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้รับที่นิยมในเวียดนามมากนักแล้วก็มีคนบอกว่าคุณโปรดใจเย็นตอนนี้เขากำลังเป็นที่สนใจอย่างช้าๆไม่สามารถทำได้ง่ายๆบางคนบอกว่าฉันติดเพลงนี้นะแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันคิดว่าฉันไม่เข้ากับรสนิยมดนตรีนี้นี่ฮะคนนี้เขาบอกว่าแฟนๆชาวไทยเพิ่งตั้งป้ายโฆษณาเพื่อเฉลิมฉลอง MV ใหม่ให้แก่เขานะฮะนี่ฮะคนนี้บอกว่าฉันรู้สึกเสียใจสำหรับเขาเพราะมีแฟนๆชาวเวียดนามเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ติดตามเขานี่ฮะคอมเมนต์นี้บอกว่าเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์นักร้องคนนี้แต่นักร้องเวียดนามคนนี้ต้องเป็นความภาคภูมิใจให้ได้แน่เพื่อเอาชนะคนวิพากษ์วิจารณ์และดูถูกเขานี่ฮะฉันรักเขามากกวงฮุงแม้ว่าไม่ได้รับความนิยมในเวียดนามแต่ฉันก็ไปเห็นเขาตามรายการทีวีของไทยเยอะมากๆนี่ฮะก็อธิบายไว้ว่าคนไทยแล้วก็กัมพูชาแล้วก็ลาวชอบในท่วงทำนองแบบนี้นะครับแต่ VN เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นการร้องแบบนี้นี่คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้มีชื่อเสียง 70% ในประเทศไทยและ 30% ในโลกนี้และเห็นได้ชัดว่าเป็นนักร้องเวียดนามแต่มีสมาชิกที่ติดตามช่องเป็นคนไทยจำนวนมากเขาเป็นหนึ่งในนักร้องเวียดนามที่แฟนๆต่างชาติให้ความสนใจนะครับแม่สำหรับแฟนๆกวงฮุงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กวงฮุงมาสเตอร์ดีต่อไปนะฮะและผมเชื่อว่าถ้าเพลงของเขาเนี่ยติดหูใน TikTok อีกนะครับก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เป็นที่รู้จักแน่นอนนะครับแต่สำหรับเวียดนามก็ค่อยๆมีชื่อเสียงขึ้นตามลำดับนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเวียดนามเนี่ยเขาฮิตฮอตเพลงประเภทไหนก็ต้องไปฟังแบบส่วนตรง MTP นะครับเขาจะมีลูกเอื้อนที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ ดูเป็นสากลนะฮะแต่กวงฮุงนี่จะเสียงต่ำหน่อย แต่ว่าน่าจะโดนใจแฟนไทยหลายหลายคนเพราะว่าดนตรีมันแบบว่ามันกระตุ้นต่อมในใจฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดดราม่าขึ้นในเวียดนามวันนี้นะครับหากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้แอดมินด้วย วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ